ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 21 มกราคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ ช่วงเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ปาร์คฮังซอตอบกลับโค้ชทีมชาติไทยหลังเห็นข้อความจากทางมาโน่โปกิ้งโดยไม่นานมานี้มาโน่โปกิ้งหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยโพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับทางโค้ชปาร์คฮังซอโดยโค้ชปาร์คฮังซอนั้นไม่สามารถช่วยทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมชาติไทยที่แข็งแกร่งภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้งนัดชิงชนะเลิศศึก AFF คัพ 2022 ช้างศึกเสมอไป 2-2 ที่สนาม ไมบีดินสเตเดียมรอบชิงชนะเลิศเลกแรกก่อนจะชนะไป 1-0 รอบชิงชนะเลิศเลกที่ 2 ที่สนามธรรมศาสตร์และก็ครองตำแหน่งแชมป์ AFF คัพ 2022 ที่สำคัญกว่านั้นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของโค้ชปาร์คฮังซอกับทีมเวียดนามก่อนจะอำลาวงการฟุตบอลเวียดนามโค้ชชาวเกาหลีจึงไม่มีความไม่เคยจะคว้าชัยชนะเหนือโค้ชโพกิ้งในระดับทีมชาติเลยสักครั้งรวมถึงรอบรองชนะเลิศ 2 นัดของ AFF Cup 2020 และก็ 2 นัดชิง AFF Cup ปี 2022 ฉะนั้นหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยมาโน่โพกิ้งได้โพสต์ข้อความถึงโค้ชปาร์คฮังซอโดยเนื้อหานั้นระบุนะว่าการชนะและก็แพ้เป็นส่วนหนึ่งของงานของเราแต่มรดกที่เขาทิ้งไว้ให้กับทีมจะถูกจดจำไปตลอดกาลผมเคารพในความมุ่งมั่นของเขาสำหรับการแข่งขันทุกนัดขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในความท้าทายครั้งต่อไปนายปาร์คเราจะคิดถึงคุณนะ โดยล่าสุดทางโค้ชปาร์คฮังซอเห็นข้อความดังกล่าวของทางมาโน่โพกิ้งของกุนซือทีมชาติไทยแล้วโดยเขาได้ก่อนที่จะตอบกลับไปยังมาโน่โดยระบุนะว่าขอบคุณคุณมาโน่โพกิ้งสำหรับคำพูดของคุณขอแสดงความยินดีกับทีมไทยที่คว้าแชมป์ AFF Cup 2022 ภายใต้คำแนะนำของคุณจริงๆรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แข่งขันและก็จับมือกันช่วยเหลือพัฒนาฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมขอส่งความปรารถนาดีไปให้เขาด้วยทางนี้มาโน่โพกิ้งกลายเป็นหัวหน้าโค้ชประวัติศาสตร์ของไทยพาทีมคว้าแชมป์ AFF Cup ได้ 2 สมัยติดต่อกันก่อนหน้านี้ก็จะมีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะที่สามารถทำได้ในปี 2014 และก็ 2016 นั่นเองครับเป็นว่างานนี้มาโน่โพกิ้งนะฮะมาเล่นในบอลยุคใหม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สมาคมส่ง 50 ชื่อลุยศึก WAFF ทีมชาติไทยชุดดีที่สุดในครั้งนี้ โดยกันนี้บอกได้เลยว่าจับฉลาก 26 มกราคมนี้เมื่อทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือว่า FA เตรียมจะส่งชื่อ 50 แข้งทำวีซ่าภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เตรียมจะลุยศึก WAFF Championship 2023 FIFA Day ช่วงเดือนมีนาคมโดยมาโน่โพกิ้งลิสต์ 50 รายชื่อนำทัพมาโดย 2 แนวรุกตัวเก่งจากทางเจลีกญี่ปุ่นชนาธิปสงกสินจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่และก็สุภโชคสารชาติจากสโมสรฮอกไกโด คอนเซสโปโลโดยการมีรายงานข่าวว่านิโคลัส มิเกลสันแบ็คขวาจอมบุกจากยุโรปจะมีชื่อติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกกันอีกด้วยอย่างไรก็ตามมาโน่โพกิ้งจะมีการตัดเหลือ 23 รายชื่อสุดท้ายในที่สุดเพื่อจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ สำหรับฟุตบอลอาหรับรายการนี้มีทั้งหมด 12 ชาติเข้าร่วมประกอบไปด้วย UAE ที่เป็นเจ้าภาพ ซาอุดิอาระเบีย ปาเลสไตน์ อิรัก ซีเรีย เยเมน บาห์เรน คูเวต จอร์แดน เลบานอน โอมาน และก็ทีมชาติไทย แชมป์อาเซียน 2022 หนล่าสุดในครั้งนี้ และจะมีการจับฉลากแบ่งสายวันที่ 26 มกราคมที่จะถึงนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาชื่อมาจากไหน มาโน่ผ่านสื่อเวียดนามที่มาแผนทีมชาติไทยสยบปาร์คคังซอ โดยคนหลงหลังทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของกุนซือเกาหลีใต้ปาร์คคังซอพ่ายแพ้ให้กับทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยนำทัพมาโดยมาโน่โพกิ้งไป 0-1 ผลสกอร์รวม 2 นัดทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไปได้ 3-2 ส่งผลให้ทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์ AFF Cup 2022 ได้สำเร็จและก็เป็นแชมป์สมัยที่ 7 ของทีมชาติไทยทำเอาสะเทือนสนามมธรรมศาสตร์รังสิตล่าสุดทางมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเปิดเผยผ่านสื่อเวียดนามซิงส์นิวถึงที่มาของแผนในการสยบทีมชาติเวียดนามโดยเขาได้บอกว่าแท้จริงแล้วมาจากเกมที่เวียดนามเอาชนะอินโดนีเซียของชินตยังไป 2-0 ที่สนามวีดิงสเตเดียมผมได้เห็นอะไรบางอย่างจากเกมที่อินโดปะทะเวียดนามในรอบรองชนะเลิศแม้พวกเขาจะตกรอบด้วยน้ำมือของเวียดนามก็ตามทีแผนนี้มันเกิดจากการเรียนรู้ซึ่งเห็นว่ามันสามารถจะหยุดเวียดนามได้เหมือนกันหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยคนนี้ก็ได้กล่าวนอกจากนี้มาโน่โพกิ้งยังได้พูดถึงความต่างในไทยลีกกับวีลีกของเวียดนามโดยเขาได้บอกว่าแน่นอนว่าไทยลีกนั้นดีกว่าแต่หนึ่งสิ่งที่น่าประทับใจของวีลีกก็คือแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมกันเยอะมากเลยนะโดยสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือคุณภาพสนามพื้นหญ้าไม่น่าจะเล่นจริงๆกองหลังจำใจต้องใช้บอลยาวในการออกบอลเพราะเล่นบอลกับพื้นลำบากต้องรีบพัฒนาในส่วนนี้รวมถึงการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเพื่อจะยกระดับให้ทันไทยลีกสำหรับโปรแกรมต่อไปของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่มาโน่โพกิ้งคนนี้เตรียมนำทีมลุยศึกใหญ่ระดับเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตกหรือว่า WAFF ในระหว่างวันที่ 20 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายนนี้โดยมี 12 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ UAE ซาอุดิอาระเบีย ปาเลสไตน์ อิรัก ซีเรีย เยเมน บาห์เรน คูเวต จอร์แดน เลบานอน โอมาน และก็ทีมชาติไทยครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับมุมมองอาเซียนบวกเวียดนามทีมชาติไทยเตรียมเจอกับเวียดนามในศึกเมนเดกาคัพ 2023 เดี๋ยวกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยนั้นไปพบกับทางเวียดนามในศึกนี้ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนครับกันไทยเจอโค้ชใหม่เวียดนามสนุกแน่เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แชมป์มาเลเซียมิตรภาพคอมเมนต์ต่อมาโชคดีทุกทีมรอชมถ้วยที่ยอดเยี่ยมขอบคุณมาเลเซียที่เชิญมาเวียดนามนะคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามคว้าแชมป์มาเดก้าคัพในปี 1966 มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมขอบคุณมาเลเซียที่เชิญเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเวียดนามปะทะกับทางทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมาขอให้มี VAR ในการแข่งขันคอมเมนต์ต่อมาได้โปรด FAM ใช้ VAR ในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ไหมเราต้องการจะอัปเกรดอาเซียนฟุตบอลให้ได้มากยิ่งขึ้นนะ คอมเมนต์ต่อมานี่คือทัวร์นาเมนต์เกรด A แม้รายการนี้จะอยู่ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เป็นเวลาที่ดีในการเตรียมทีมในการลุยศึกอาเซียนคัพในเร็ววันนี้ คอมเมนต์ต่อมาการแข่งขันในฟีฟ่าเดย์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่ดี AFF โปรดพิจารณาสิ่งนี้ได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาดูเหมือนว่าเรานั้นจะเล่นไทยกับเวียดนามทุกๆ5ทีเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าควรเชิญ4ทีมมาด้วยเวียดนามกาตาร์ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับมาเลเซียมาโดยตลอดผมเชื่อว่าประเทศไทยต้องยินดีส่งทีมเข้าร่วมมาเคด้าคัพ 2023 อย่างแน่นอนผมขอขอบคุณสำหรับคำเชิญขอบคุณมากครับ คอมเมนต์ต่อมารอบชิงชนะเลิศไทยและเวียดนามเจอกันอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาเมื่อลองคิดดูความสัมพันธ์ของมาเลเซียใกล้ชิดกับไทยมากเมื่อเทียบกับทางอินโดนีเซียแม้แต่มาเลเซียและก็อินโดนีเซียเองก็แทบจะใช้ภาษาเดียวกันอยู่แล้วสำหรับผมแล้วผมคิดว่าคนไทยอยู่ในหมู่ที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาการแข่งขันที่ดีก่อนเอเชียนคัพ คอมเมนต์ต่อมามาเคด้าคัพเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เก่าแก่และมีคุณภาพเมื่อมองดูแขกรับเชิญคุณจะเห็นว่าพวกเขาเหล่านั้นมีภูมิหลังฟุตบอลที่แข็งแกร่งในภูมิภาคและมีคุณภาพที่ดีขอให้โชคดีในทัวร์นาเมนต์นี้ขอขอบคุณชาวมาเลเซียที่เชิญเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาเรารู้กันดีว่าไทยจะเอาทุกถ้วยอยู่แล้วนะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นคอมเมนต์ทางแฟนบอลนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ มาดามแป้งตอบแทนแฟนบอลประกาศลดค่าตั๋วลงครึ่งหนึ่งจนจบฤดูกาล โดยทางมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ FC ขอบคุณแฟนบอลที่คอยสนับสนุนทีมมาโดยตลอดในเลกแรกพร้อมตอบแทนด้วยการลดราคาค่าตั๋วทีมเหย้า 50% ไปจนจบฤดูกาล 2022 โดยราคาตั๋วในแต่ละโซนหลังจากลดราคาแล้วมีดังต่อไปนี้โซน A จาก 180 บาทเหลือ 100 บาทรวมถึงโซน B และก็ C และก็ D จาก 100 บาทเหลือ 50 บาทด้านมาดามแป้งได้เปิดเผยนะว่ายอมรับว่าเลกแรกเนี่ยเราทำผลงานได้ไม่ดีนักแต่สิ่งหนึ่งที่แป้งเห็นมาตลอดก็คือแฟนบอลต้องการการท่าเรือที่ไม่เคยทิ้งทีมไปไหนทุกครั้งที่เราเล่นในบ้านหรือเกมเยือนเราจะเห็นทุกคนเข้ามาเชียร์และสนับสนุนเรานั้นอยู่ตลอดจนเรามีค่าเฉลี่ยแฟนบอลเพิ่มขึ้นมากถึง 189% ซึ่งฐานะประธานสโมสรแป้งต้องขอขอบคุณจากใจจริงโดยนอกจากผลงานในสนามที่เราจะพยายามทำตรงนี้ให้ดีขึ้นแล้วแป้งอยากจะตอบแทนกลับคืนด้วยการลดราคาค่าบัตรทีมเหย้าอย่างต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาลในครั้งนี้ ส่วนการพบกันกับทาง BG แน่นอนว่าไม่ใช่เกมที่ง่าย BG เป็นทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเยอะที่สุดแล้วหลังจบเลกแรกทำให้เราต้องศึกษาและก็เตรียมความพร้อมตรงนี้ให้ดีที่สุดนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 21 มกราคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ